นี่รถบริการเราขึ้นสกายวอล์ก
อย่า อับเซมือว่าง กินหน่อย
ใส่เป็นปะ ใส่เป็นไหม โอ้ย
ไปแบบนี้เลยอะ
<laughs> อย่า สีชมพูด้วย
มันใส่แปลก
ใส่แปลกๆถือด้านปะ
เริ่ม
เสร็จแล้วไปเลยวัดใจกัน ใจพร้อมกายพร้อม <laughs> พร้อมแล้วก็ไปเลย สวัสดีครับผมบ่าวเติ้ลมาเที่ยวสกายวอล์กภูแอ่นครับภูแอ่นอยู่โนนสังครับหนองบัวลำภู ไอ้น้ำ มองลงข้างล่างสิ
ไปนางเอกถ่ายรูปไปเป็นนางเอกถ่ายรูป
<laughs> นั่นแหละ <laughs> โอ้ ชิวมากเลย บ่ตกดอกว่าซั่น
เพราะว่ามีกระจกอยู่ดอกเขาว่าอย่างมาก
มาเด้อมาเด้อว่าติ <laughs>
หนูกลัวนิดนึง
ฮะ
เอาใจสู้
อะไรนะ
หนูกลัวนิดนึงแต่หนูเอาใจสู้
หนูหนูเอาใจสู้ติ ปะอะปะติงปะปะติงปะ <laughs> เออไปจูแม่กันมาพุ่นแม่กันอยู่พุ่น ไปจูมาเลย
มึงนี่ให้นาง อุ้ยถ้าเดียวมาขอประตูยาก
ไปพาแม่กันมา
แม่น้ำริมกลางหมู่อัน
ขอด้วยขอด้วย
อย่ามา
ขอด้วย
ขาแข็ง